โอเคครับผมก็ขอให้กราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับเกม SCUM กันอีกแล้ววันนี้เราได้มาการใช้คีย์การ์ดนะครับผมที่เอ่อค่ายตรง บี สี่ ตรงนี้นะครับผมก็ จริงๆมันเหลืออีก หกสิบกว่าชั่วโมงแต่ผมรีบนะผมกลัวไม่ได้เข้านะครับผม ก็เตรียมตัวอย่างพร้อมนะครับผมแล้วเหลือต้องเอ่อเอาเจ้า pick lock นี้ออกมาแต่ก็เดี๋ยวค่อยไปทำตรงหน้าประตูเอานะครับ ส่วนพวกนี้ก็ทิ้งอันนี้ผมเผื่อไว้เฉยเผื่อไว้ซ่อมเกาะกับไอ้นี่นะ พอเข้าไปน่าจะเดือดพอสมควรนะผมว่า โอเคไป ซอมบี้ในนี้ก็น่าจะเยอะขึ้นพอสมควรนะผมผมปรับเป็นเจ็ดเท่าอ่ะเจ็ดเท่าจากปกติ เราจะค่อยๆเข้าทีละชั้นนะ ผมจะไม่ประมาทเด็ดขาด <laughs> เราจะห้ามประมาทเด็ดขาด เคลียร์ตรงนี้ก่อน ไม่มีไม่มีไม่มีโอเคได้ สี่ห้าไม่เอานะผมจะเก็บแต่เก้ามมเพราะเราใช้เก้ามมเท่านั้น ระเบิดแฟลช เฮ้ย ยู เอ็ม เก็บไว้ไม่ไม่มีปืนนะแต่ขออนุญาตเก็บไว้ก่อน หนาวหนาวผมหนาวอยู่ตอนนี้ตัวสั่น พอหนาวแล้วบอกตื่นเต้นมันมันแบบมันลุ้นๆไงไม่รู้อะ ซ้ายขวา ขวาก่อนแล้วกันนะ เฮ้ ซองธนูทหาร เอ๊ะแล้วซองธนูผมไปไหนวะอ๋ออยู่นี่อันนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าสิบสาม ซองธนูทหารมันเท่กว่า โอ้กว้างกว่าด้วยแฮะสวย กว้างกว่าสามช่องก็ใช้ได้อยู่ ผมถือปืนอะไรดีวะถือเป็นลูกซองดีไหมวะ น่าจะเริ่มโถมกันมาแหละ โอเคหนึ่งล็อกเอาก่อนเลย เฮ้ย ผมเสียว่าผมขอปิดไว้ก่อนแล้วกันผมไม่ไม่ไม่ไว้ใจ เสียงมันใกล้มากเลยหน้าประตูนี้หรือเปล่าวะ ผมว่าใช่วะ อ้าวไม่ใช่วะ น่าจะด้านบนมั้งถ้าตรงนี้ไม่ใช่ก็น่าจะอยู่ข้างบนแล้วล่ะ ห้องอะไรอะทางออก Night Vision อีกอันนะ โอ้ <laughs> มันจะสนุกอะไรขนาดนั้นวัยรุ่น โอ้เต็มว่ะ อันนี้เต็มว่ะ อืม จริงไม่ต้องเปิดเออไม่ต้องเปิดก็ได้นี่หว่าจะเปิดทำไมวะ เราจะเช็คด้านบนก่อนนะครับว่าเป็นห้องอะไร ลูกลูกสองเอาเท่าไหร่วะเนี่ยพอไหมวะ ทำไมห้องมันเยอะจังวะเนี่ยจะต้องไปทางไหนก่อนน่ะ ห้องมันเยอะมากเลยอ่ะ เออผมขอเปิดตัวนี้ก่อนนะ อ่าตัวแกมมาให้มองชัดสว่าง ชึบโอเค ไม่ได้ทำแบบหลายๆทางให้เราหลงอ่ะเอ้ยนี่นี่ถึงแล้วแน่เลย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยใช่ปะเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆ มันจะถึงแล้วเร็วๆจังวะ เหมือนจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองเปิดดูเลยไหมอ่ะแต่เรายังไม่ได้ครับล็อกพิกเลยอ่ะ ทิ้งไปอันหนึ่งนะครับผมมันเต็มนี่ก็ไป มา ผมครับล็อกพิกรอเลยแล้วกันนะ มันก็ต้องเยอะพอสมควรอ่ะอันนี้เป็นการเข้าครั้งแรกผมเลยนะ มันมันต้องใช้แผงวงจรอะไรด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตอนนั้น ผมเคยดูคลิปอะที่เขาบอกใช้แผงวงจรอะใช่ปะ เดี๋ยวเรามีแค่คีย์การ์ดอันเดียวแล้วก็ไปได้แล้วอะ ยังไม่รู้อะไรเลยอะ แผงวงจรระเบิด ต้องใช้หรือเปล่าวะ ผมกลัวว่าต้องใช้จังเลย มันมีช่องครับล็อกพิกว่าจะกดเลยทีเดียวเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อมันสามารถคราฟแบบรวมๆกันได้แล้วไว้เป็นกองอย่างนี้อ๋อโอเคฉันไม่รู้หรอก ฉันรู้แล้วโอเคเดี๋ยวฉันจะนั่งทำคราฟไว้นะท่านผู้ชมผมขอโทษ ผมไม่รู้ไงว่ามันไอ้นั่นสามารถทำกองไว้ได้ ตอนนี้ก็รอผมแป๊บหนึ่งแล้วกัน แป๊บเดียวไม่ต้องรีบ ให้เราใส่ถุงมือไว้เลยก็ได้มั้งเนี่ย ถุงมือกันไฟ ผมเห็นในคลิปเขาใช้หลายคู่มากเลยนะ แต่ผมเพิ่งหามาได้คู่เดียวอะ ก็ใช้คู่เดียวไปกังละกังตั้งยอนโดนไทยชักหน่อย อ้าวไม่ใช่นี่วะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ แล้วผมก็รีบคราฟไว้รอเลยนะแม่ โอ้โหนี่ทางขึ้นชัวร์เลยว่าแล้วไอเวนเอ้ย แม่งต้ม เสียงใครวะ โว้กล้องอะไรเนี่ย ติดอะไรไม่ได้สักอย่าง ปึ๊บเรามาจากทางนู้นสินะ นายอีกแล้ว คลิปนี้ผมจะพูดน้อยนะผมตื่นเต้นผมหนาวหนาวสั่นๆตอนเนี้ยเออ อันนี้ห้องอาหารสินะโอเค ตรงข้างก็ต้องเป็นห้องอาวุธถูกต้องครับ อ่า เป็น เอ็ม สิบหก แล้วก็สโคป แล้วคำถามคือฉันจะเอากลับไปยังไงอ่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย โทษทีแบบพวก เอ้ยโทษทีได้ยังวะไม่ต้องเอาไปด้วยวะ มันโทษไม่ได้หรอก ฉันต้องเอาแกกลับไปด้วยให้ได้ เพราะว่าที่รถฉันมีอยู่กระบอกหนึ่งฉันจะไปรวมกันให้เปอร์เซ็นต์มันเยอะๆนะ ถึงน้อยเราไม่ได้เข้าไปข้างในเราได้เอ็ม สิบหกสักกระบอกก็โอเคละ แม็ก เอ เค มีเยอะเกินพอแล้วนะผมเราไม่เอาไปแล้ว อ๋อแม็ก เอ สิบหก แจ๋ว ใช้ลูกอะไรอ่ะ เอ่อใช้เป็นสี่ห้าอันนี้ห้าสี่สลับกันอีกเจริญอ่ะ นี่สามเก้ามีอันเดียวก็ใช้อันเดียวไป ตื่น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 หนาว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 ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น จะรอดไม่รอดครับการใช้คีย์การ์ดครั้งแรกของผม มังตึงเต้งนะ โอ้เสื้อทหาร ว่าไงนายร้อย หู กว้างจัดจัดโอเคอย่างนี้สิค่อยคุ้มค่าหน่อย พลทหาร ฉันว่า คลิปฉันจะหมดแล้ว เอาสองอันไม่เป็นไร กลึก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  ชึบ อ่ากระสุนสามเก้าอีกแล้ววะ อันนี้เป็นสโคป เอ็ม สิบหก เราใส่ไปแล้วไม่ต้องแล้ว เราจะได้ไขแค่ล็อกเงินนะล็อกทองผมว่าผมอาจจะไม่ได้ ไขอ่ะมันเปอร์เซ็นต์การได้มันน้อยมากอ่ะ สามเก้าอีกแล้ว <laughs> ให้สามเก้ามาเยอะจังอ่ะ ว่าไม่อยากได้สามเก้าอ่ะ ถือปืนไว้ก่อนถือปืนไว้ก่อนถือปืนไว้ก่อน เจ้ามารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยเหรอแม่น้อง แม่น้องคนสวย พี่หยิบปืนผิดอีกแล้วพี่จะใช้ลูกซองพี่เอาปืนนี้ออกมา ห้องอีกเอ้ย โอ้โหหุ่นยนต์ทำผมตกใจหมดอีเวนเอ้ย มาตื้อตื้อตื้อช็อตหน้าซิหน้าซิวหน้าขวาน โอ้ยใจเย็นนะใจเย็น ไม่มีที่เปิดอีกอ่าเอาไปในน้ำแล้วกัน เสื้ออันนี้เสื้อทหารข้างใน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปหรอก จ้าจ้าจ้า เสื้อกันฝนวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ โอเคอันนี้วนกลับทางเดิมแล้วเพราะเราเข้ามาจากทางนี้ งั้นทางที่ต้องไปก็คือทางนี้ ห้องควบคุมเหรอ โอเคเจอเพิ่มเจอเพิ่มเจอเพิ่มสวย โอ้โห ไม่เจอเพิ่มนะเจอโคตรเยอะเลยทีเนี้ย เออฉันว่าฉันน่าจะคราฟรวมกันเป็นจุกเดียวได้หรือเปล่า เออเอามารวมกันได้นี่หว่าลืมคิด จะได้เปลืองพื้นที่ด้วย แล้ว ไม่รู้มีกี่อันนะครับ แต่มันคราฟรวมกันไปแล้วอะ เฮ้ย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  โอ้โหหน้ากากเถอะเอ้ยคิดว่าไฟ เอ้ทำไมกล่องนี้ฉัน อันกล่องอันเก่าฉันไปไหนวะอ๋อหมดแล้วอ่ะเอาไปสักสามกล่อง เพราะฉันจะขายทุกตู้ที่ฉันเจอนะ เฮ้ย มันมากลับมาทางเดิมได้ยังไงอ่ะ แปลกคนแฮะ เดี๋ยวฉันปิดไว้ฉันไม่ไว้ใจ โอเค พวกนี้คงจะเป็นกล่องก็คงจะไม่มีอะไรสำคัญละมั้งมันเป็นแบบโต๊ะเอกสารน่ะ มันจะมีอะไรสำคัญน่ะไม่มีหรอก อ้าวนี่ก็วนกลับทางเดิมอีกแล้วนี่ What the fuck ฉันเริ่มหลงแล้วฉันฉันฉัน ลิ้นลิ้นพันฉันต้องอย่าปิดประตูอ่ะฉันจะได้ไม่งง โอเคทางนี้ยังไม่มา ถ้าฉันปิดประตูฉันจะหลงจะต้องอย่าปิดประตู มีการยืนมองเลยนะ แหมมีการยืนมองด้วยนะรองเท้าว่าไง หกสิบหนึ่งน้อยไป เปอร์เซ็นต์น้อยไปน้อยไป ชุบชุบ มันจะสร้างห้องมาทำไมวะแต่ก็ต้องไปสิ เปิดไว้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 อย่าปิดอย่าปิด ซอมบี้มาได้ทางเดียวนะผมจากทางฝั่งนู้น หันไปมองตลอดเสียวเสียว คือปืนฉันก็เสียงดังอะนะถ้าพวกแกจะมาโถมตอนนี้ฉันก็ว่าได้นะแต่ทำไมพวกแกไม่มาแปลกจริง อ๋อไอ้นี่เป็นไรเนี่ยกล้ามเนื้อกระตุกเหรอเฮ้ย เพราะตอนนี้ฉันก็เตรียมพร้อมอยู่นะ นี่คือตู้อะไรอ่ะ ไข่ ตู้ไข่ ไฟ เอ็ม ไนน์ เหรอฉันไม่ได้พกปืนพกมาน่ะ ฉันก็คงไม่คิดจะเอาเจ้ากลับไปด้วยหรอกนะ อ้าว อ้าว โอ้โหต้องไอ้นี่อีก ต้องแยกชิ้นส่วนอีก <laughs> แล้วฉันจะรวมไปเพื่ออะไรเนี่ย ต้องแบบไปใช้ตอนถึงห้องทีเดียวเหรอ น่าจะต้องทำชุดแบบชุดละหกหกหกหรอมั้ง เพราะว่าเปิด airdrop ครั้งหนึ่งก็ใช้หกอันหกอันอุ้ย ผ้าปิดปาก ชุดแดงเลยตอนนี้เซ็ตแดง ทหาร นี่ห้องนี้ชัวร์ผมว่านะ ไม่แคล้วห้องนี้แหละ มันต้องเป็นห้องนี้อย่างแน่นอน แต่ช้างไม่มีแผงวงจรมันจะได้ไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องใช้แผงวงจรหรือเปล่า ใช้คีย์การ์ดปลดล็อกเดี๋ยวเต็มเต็มพร้อมก่อนเต็มพร้อมก่อนตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนนะเขาจะเอาปืนดอกไปหน้าห้องก่อนนะครับ อืม แล้วก็แล้วก็แล้วก็ เออเอาเพิ่มอีก เอ้ยเอ้ยทำอะไร กดผิดกดผิดกดผิดนิดนึงมือสั่นตื่นเต้น มันก็มีกันได้นิดนึง ครั้งแรกอะเนาะครั้งแรกอะเนาะ
Welcome, dear convict. This is Killbox, a place where we make your dreams become nightmares.
สิบห้าทีสิบห้าที
I hope you don't die too early and spoil our family telly time.
เริ่มจากฝั่งนี้เลยเริ่มจากฝั่งนี้เลย
Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
โอ้ย ชโดช็อตด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมว่าผมต้องฝึกก่อน เราเอาได้แต่ของข้างนอกนะครับ ไว้ข้างหน้านะครั้งนี้ฉันพลาดเองฉันขอโทษฉันไม่เตรียมพร้อมมา ผมจะแต่ของข้างนอกไปนะเพราะว่าข้างในเราไม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่ทันอ่ะ เฮ้ย ฉันก็อยากเข้าไปเอาของข้างในแต่ฉันไม่ได้เตรียมพร้อมมา เออไว้เจอกันข้างหน้านะครั้งนี้ฉันวอร์มก่อน เมื่อกี้ทีวะเหลือสิบสาม เอ็ม พี ห้า โอเคปืนเราสวย หมดแล้วเหรอ ลองอีกหน่อยไหมล่ะ ได้อีกหน่อยอ่ะป่ะ
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show. It's getting a bit boring.
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Here, have a bit of entertainment.
หุย เมื่อกี้เกือบลงแล้ว มาเหอะหมดละ เกือบเกือบได้เกือบได้ไม่เป็นไรเก่งแล้วนบ เอาแล้วออกยังไงอ่ะ ต้องรอเวลาหมดเลยเหรอ ฉันไม่รู้เหมือนกันต้องต้องรอเวลาหมดมั้ง แต่คราฟฉันหมดแล้วอ่ะ เสียงเพลงมันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นวะ อ่า ฉันได้แม็กมาเพิ่มด้วยว่ะสวย แล้วก็จุก เอ็ม พี ห้า ไม่ทำอะไรอ่ะฉันรอแล้วกัน ไม่รู้เวลาหมดมันจะส่งผมไปไหนอ่ะ เออเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ให้ฉันออกน่ะ ฉันก็งงเหมือนกัน
Tick, tock, tick, tock, tick, tock. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตอนที่มันเสร็จแล้วเลยนะ